ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้ผมเปิดพระของสี่ท่านนะครับก็ลุ้นอยู่ครับว่าจะมีองค์ที่ได้เช่าหาหรือเปล่านะครับ ท่านแรกเนี่ยมาจาก เอฟ ซี ปทุมธานีนะครับ อ่าท่านท่านนี้ยังไม่มีองค์ที่ไปต่อนะครับ ส่วนท่านที่สองเนี่ย มาเยอะนะครับมาจากขอนแก่น อ่า เอฟ ซี มีสะสมเดิมอยู่แล้วครับ แบบนี้ผมก็ให้ส่งมานะเพราะว่าบางทีก็อาจจะมีหลุดมาหาผมบ้างนะครับ มาหลากหลายแต่ว่าหลักๆเลยคือผมจะเห็นเป็นหลวงพ่อปานนะครับ อ่าผมเห็นหลวงพ่อปานเนี่ยเยอะมาก แต่ เนื้อไม่ใช่แบบเดียวกับที่ผมเล่นนะครับผมส่งกลับนะหลวงพ่อปานเนี่ย คือพระอื่นๆก็ตามครับ มาได้ครับมาได้ชุดชุดนี้มาได้ผมก็จะให้ดูผมก็จะไล่อันดับแรกเลยผมก็จะดูของวัดระฆังก่อนวัดบางขุนพรหมก่อนนะครับ แบบนี้ยังครับแบบแบบนี้ยังนะหลายคนก็ อ่ายังยังดูไม่ออกครับ เดี๋ยวดูไปสักพักหนึ่งครับศึกษาไปสักพักหนึ่งก็จะรู้ครับว่า สายโรงงานดูไม่ยากนะครับสายโรงงานดูไม่ยาก มีองค์ที่ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับ มีองค์ที่เป็นพระแท้ด้วย นะหาหายากด้วยนะ เนี่ยครับหายากด้วยนะครับ สมเด็จ นะครับขี่ช้างสามเสียน ช้างสามเสียนก็คือเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยด้านบนเป็นสมเด็จ องค์นี้เนื้อในช่วง ยุคอินโดจีนนะครับ พระใต้นะ อันนี้หลวงปู่จันทร์นะครับ อ่าหลวงปู่จันทร์ครับใช่ หายากนะหายากครับ เอามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็เก็บเก็บกับผมประจำด้วยนะครับเพราะว่าพี่ชายเขาอยู่ทางทางใต้พอดีนะครับ เนี่ยองค์องค์นี้คือ เหมือนลงกุด้วยนะ องค์นี้เหมือนลงกุด้วยนะครับ มีคราบกุมีคราบขี้กุด้วย เนี่ยครับเดี๋ยวดูไขอายุของท่านเห็นไหม เนี่ยนี่คือเนื้อสมเด็จคือโซน วัดระฆังเลยนะครับ นี่หลวงปู่จันทร์นะครับ อ่าชโรกหลำ เกาะพะงัน โอเคนะองค์นี้นะครับคือชำรุดนิดนึงนะครับชำรุดนิดนึงคือกระเทาะมุมด้านนี้อ่าโอเคนี้ผมก็เช่าไว้นะครับผมเช่าไว้นะ ส่วนองค์อื่นอย่างปิดตาสายวัดสะพานสูง แบบนี้นะครับ ยังไม่ใช่แบบที่เล่นนะครับยังไม่ใช่แบบที่เล่น อ่า โอเคครับ โอเคนะของ เอฟ ซี ขอนแก่นเนี่ยผม เนี่ยเนี่ยผมผมเช่าองค์เดียว นะครับ สมเด็จ ขี่ช้างสามเสียนนะครับของหลวงปู่จันทร์ วัดชโรกรัม แล้วก็ท่านนี้ครับมาจากชลบุรี สมเด็จกับหลวงปู่ทวดสององค์ครับไปไม่ได้นะ อ่าโอเค แต่มีองค์นี้ครับมีองค์นี้มีองค์นี้ อันนี้ของ เอฟ ซี อุบลนะครับขอบคุณมากๆมาองค์เดียวเลยเพราะว่าดูแล้วก็ติดต่อขอเช่าทาง ทางรูปภาพทางไลน์นะครับ อ่าบอกว่าขอขอชมหน่อยครับ เฮียเนี่ยคือ เจอแบบนี้ครับ <laughs> หาให้เจอครับส่วนใหญ่นี่ ผมไม่ได้หลวงปู่ไข่ ปิดตามา หลายเดือนมากแล้วครับ ถามว่าเกือบปีนะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ผมเปิดเกือบปีนะ ล่าสุดองค์ที่เข้ามาก็ไม่ไม่ไม่อยู่กับผมนะครับ ปิดไปให้พี่ชายนะ แล้วดูองค์นี้นะครับ เปิดมามาหาผมนะครับ โอ้ย สวยจัดเลยนะครับต้องบอกว่าสวยจัดเลย คือปิดตา หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ถ้าเคยเห็นเนื้อนะครับ ถ้าใครเห็นเนื้อ ดูอายุของของพระให้ดีนะครับ ดูอายุของพระให้ดี ดูผิวพระให้ดีนะครับ พระใหม่นี่คือ ผิวยังไม่ฉ่ำเลยนะพี่ ถ้าพระใหม่นะครับพระทำขึ้นมาใหม่ ผิวยังไม่ฉ่ำเลย อันนั้นคือ ดูง่ายครับ นี่ตรงแบบนี้ครับมาแบบนี้ผมได้เช่าหาครับพี่ ใช่ครับ ผมมือสั่นฮะ <laughs> มือสั่นครับ ให้ดูอายุครับผมให้ดูอายุนิดนึงก่อน ให้ดูอายุนิดนึงก่อนนะครับ องค์นี้ ลงรักนะจุ่มรักนะ องค์นี้เนื้อ จุ่มรักมานะครับแต่ว่าผิวด้านหลังเนี่ย คือเลี่ยมขึ้นคอนะครับลักษณะแบบนี้คือเลี่ยมชายนะ ดูลักษณะโอ้โหมันวับเลย อ่ะด้านหน้านี่คือ สัมผัสน้อยกว่าด้านหลังด้วยซ้ำไป ถ้าไม่ชัดก็ ดูดูดีนะครับ แสงไม่ดีก็แจ้งผมนิดนึง อ่าเหมือนเดิมครับผมอัดคลิปอยู่ ในร่มนะครับ พออัดในร่มฟ้าค่อนข้างจะครึ้มพอครึ้มเนี่ยแสงจะไม่ปกติ คือแสงจะสว่างจ้าครับ อ่าใช่ใช่ผมก็กลัวแบบ เอฟ ซี มองสีพระเพี้ยนนะครับ โอเคนะครับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์นี้ ได้เช่าหาครับ โอ้ยหาหาไม่ได้ครับพี่ อ่าแบบนี้ครับไปเจอ หาให้เจอครับหาให้เจอ นี่ก็เกือบปีแล้วนะที่ผมไม่ได้เช่าหลวงปู่ไข่เลย นะครับ อ่าโอเค ส่วนมากดูง่ายครับส่วนมากดูง่าย ไม่ใช่แบบนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ เอฟ ซี อุบลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี อุบลมากๆอ่าโอเคครับเดี๋ยว ถ้าเผื่อ <laughs> ถ้าเผื่อยังไงเดี๋ยวแสงดีๆเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ชมในสายพระปิดตาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหลือไม่กี่องค์ครับพระปิดตาผมเหลือไม่กี่องค์ นะครับล่าสุด หลวงปู่เอี่ยมนี่ปิดไปขอนแก่นนะครับ อ่าก็ยังเหลือหลวงปู่ยิ้ม อ่าเหลือเหลือหลวงปู่ยิ้มอยู่ครับกับแหมองค์ล่าสุด ก็คือองค์นี้นะครับ หลวงปู่ไข่แล้วก็สมเด็จนะครับที่ผมเอามาให้ดูองค์นี้นะเกือบ คือ ด้วยความที่ พระอาจจะเลือกผมก็ได้นะครับคือตอนที่ผมได้มาใหม่ๆนะ องค์นี้ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆนะหนึ่งละคือ ผมรับเช่ามา ในราคาที่ไม่ได้สูงมาก เนื่องจากอะไรครับ คือพระ มีการแบบ กระเทาะนะ พระคาบคาบกุเนี่ยกระเทาะนะครับอันนี้คือกุเก่าบางขุนพรหมพิมพ์สังคติ นะครับสังคติมีหูองค์นี้ ดูลักษณะทรงพิมพ์นะ อันนี้บางขุนพรหมนะครับผมจะให้ดูไข นะครับดูไขแล้วคือไม่รู้ยังไงอยู่ดีๆก็หยิบท่านขึ้นมาส่องนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้สังเกต <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ได้สังเกตนะครับ คือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ องค์นี้มีติดเกศามาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะผมให้ผมให้ดูนี่นี่ครับเห็นไหม สังเกตนะครับ เส้นเกศาอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็มองว่าอาจจะเป็นเส้นเกศาของสมเด็จโตนี่ผมผมก็มองไปอย่างนี้เฉย เห็นลักษณะม้วน ตรงนี้คือผมให้ดูร่องรอยเฉยๆนะยังไม่ได้เห็นเส้นเกศานะครับ เห็นร่องรอยของการยุบตัวของเส้นเกศา เห็นไหมครับนี่โผล่ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งที่นะ อันนี้เส้นเส้นเดียวนะครับเส้นเดียว แต่ว่างอนะงอมาลักษณะแบบนี้เนี่ยงอมาลักษณะแบบนี้โผล่ตรงนี้จุดหนึ่ง เห็นไหมครับ โผล่ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็วิ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ครับ ชัดเจนเลย ผมให้ดูนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะจะมองเห็นไหมครับถ้าไม่ส่องนี้น่าจะไม่เห็น เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ช่วงนี้นะครับอยู่ช่วงนี้นะถ้าไม่ส่องไม่เห็นครับ ผมสังเกตเอ้า ส่องไปส่องมาเอ้าเอ้ามีมีติดเส้นเกศาด้วยอ่านะเห็นเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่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 อยู่ปลายเล็บผมนี่นะ อ่าใช่ครับ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยคือเส้นเส้นเล็กๆนะเส้นสีขาวอะ เส้นเกศา เนี่ย พอสังเกตดีๆพอไล่ ไล่ดูครับ นี่เนี่ยครับม้วนโค้งอย่างนี้เลย หนึ่งเส้นนะครับติดอยู่หนึ่งเส้น เนี่ย อันนี้สมเด็จ เนื้อคาบไข่เนี่ยของบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ของบางขุนพรหม อ่าตอนมาแรกๆใช่ครับ มี เอฟ ซี ก็ถามราคา ผมก็ส่งราคาให้ปกตินะครับ <laughs> ตอนตอนนั้นไม่ได้เปิดสูงด้วยนะ ตอนนั้นไม่ได้เปิดสูงด้วยครับ ด้วยความที่ว่า เช่ามาก็ไม่ได้เช่ามาแบบว่าราคาสูงมากนะครับ ผมเช่ามาหลักพันเองนะ องค์นี้นะครับ แต่พอมาดูมาส่องเฮ้ย ไปเห็นเกศา แล้วก็นี่นี่เห็นเห็นไหมครับ เหมือนเป็น เศษไม้นะครับ เนี่ยตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยคาบอายุของท่าน เห็นไหมครับอันนี้สังคติมีหูนะ แล้วเนื้อในนะเนื้อในองค์นี้น่าน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะครับเนาะ เนี่ยครับ เนื้อผงสมเด็จ บางขุนพรหมเลยแบบนี้เลยนะ อ่า เนี่ย คือผมให้ให้เทียบดูนะระหว่างหลวงตาพัน อันนี้หลวงตาพัน อันนี้ถึงยุคสมเด็จนะครับ ผมอยากให้ดูว่า เห็นไหมครับองค์นี้ปีศูนย์สองนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาสมเด็จนะครับ เป็นไงครับ ห่างกันเกือบร้อยปีนะครับ เนี่ยอายุห่างกันเกือบร้อยปีอันนี้ปีศูนย์สอง อันนี้ปีอ่ะตีหนึ่งสี่นะหนึ่งสี่นะครับ สองสี่หนึ่งสี่ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เลยเอาเอามาให้ดูว่าเฮ้ย บังเอิญผมบังเอิญเห็น เส้นเกศา อยู่ในสมเด็จองค์นี้ด้วยนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ส่องพระนะส่องพระเพลินๆเล่นๆไปก็ ก็เลยไปเห็นเอ๊ะ ก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ อ่าส่วน เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับก็ส่งกลับนะครับก็ มีองค์องค์นี้ครับองค์นี้ แล้วก็ ชลบุรีส่งกลับนะครับเอ๊ะชลบุรีหรือฉะฉะเชิงเทราถ้าแจ้งผิดต้องขอโทษด้วยนะครับสองสององค์นะครับ แล้วก็เอ่อ ปทุมธานีนะครับส่งกลับนะครับ อ่าขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ องค์เดียวครับองค์เดียว นี่ ฉ่ำเลยครับ นี่ฉ่ำเลยฉ่ำเลย โอเคครับเหมือนเหมือนไม่ชัดเหมือนไม่ชัด โอเคครับ ขอเทียบนิดนึงนะผมขอเทียบกับของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับที่ว่าเป็น อ่าอันนี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะเป็นเป็นการทำหลอกของหลวงพ่อแก้วนะครับ อันนี้ผมให้เทียบกันเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่า คนคนคนละอย่างครับคนละอย่าง หรือไม่ก็เทียบกับ อันนี้ก็ได้ครับ เห็นไหม โอ้โหต่างกันลิบเลยนะ เทียบกับองค์นี้ก็ได้ครับ อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมไม่ใช่หลวงพ่อทองสุขนะครับ คือพระที่ทำหลอกมานะครับดูดีๆนะ อ่าโอเคครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยต่างกันครับต่างกันลิบเลยขอบคุณมากๆ